สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Reaction Lomball มึงจะ act ทำหาอะไรวะเนี่ย Lomball Reaction แก้กูซิ
เออก็วันนี้เนี่ย
วันนี้นะฮะเราจะพูดถึงเรื่องของการยิงลูกยิงในเดือนมิถุนายนที่ดีที่สุดตลอดกาล แต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ไม่แตกมันแตกต่างจากปีอื่นนะฮะคือมันจะไม่มีเราส่วนใหญ่เนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะไม่เตะในเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งซึ่งน้อยครั้งมากมันเป็นสถานการณ์ไม่ปกติเพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่าครับ
ใช่ใช่
ดูนี้ครับเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามายิงด้วยซ้ายเบนชีเวลอ๋อ
ยังไอสัตว์ยัง
เบนชีเวลนี่เลสเตอร์ยิงซ้ายเสียบสามเหลี่ยมเรียบร้อยโอ้โห
โอ้ลูกเนี้ย It's Fisher. This is a gem of a hit from Ben Chilwell.
นี่สมัยไหนเนี่ย สังสังเกตได้ว่าแดดออกเพราะว่ามันเป็นหน้าซัมเมอร์
ใช่
ครับผม
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่นักเตะเอาจริงๆแม่งไม่ชอบเพราะแม่งร้อน
มาชอบก็ได้
ร้อนมากที่อังกฤษอ่ะ
จะอาบแดดไง
ที่อังกฤษอ่ะ อันนี้คือเป็นคนที่ผม
เครก เค้กเครกควยสั้น
ไม่ใช่เค้กกระเจียวยาว เค้กดอสั้น โอ้โห คือเนี้ยที่มันที่มันน่าจะสวยเพราะอะไรวะ
<laughs> กระเจียวยาว
มันเป็น
<laughs>
มันเป็นกองหลังอ่ะ
ไม่เกี่ยวมันไม่ได้สวยหรอกมันก็แค่ยิงในเดือนนี้เฉยๆแหละ
ใช่
ใช่ไม่ค่อยได้ลงแล้ว
มันเหมือนมีดีอยู่พักนะ
ใช่
แล้วก็เพี้ยนไปเลย
ครับผม
เออ
เค้กกระดอสั้น
นิโคลัสเปเป้
เปเป้โอ้โหนี่ก็นานยิงอีกที ฟัม
โอ้โหตรงนี้สวยว่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยม
ไอเนี่ยไอเนี่ยนับลูกสวยได้เลย เพราะแม่งไม่ค่อยทำ
มีไม่กี่ลูก
ไม่ค่อยทำอะไร
<laughs> แต่ค่าตัวเจ็ดสิบกว่าล้านนะ
อืม
โอ้โหซื้อมาได้ไงวะเนี่ย
ซื้อได้ไงวะ
เออ
จากอะไรนะริวใช่ไหม
มัน มันดีตอนไหนมันดีตอนไหนวะเนี่ย
ก็ดีตอนริวอะ เออเออ
<laughs> โอเค ครับผม
เปโตรเนโตไอเดียผมโคตรชอบอยู่ช่วงหนึ่งอะแต่มันแบบ
นี่ เนโต้ เออ
ผมว่ามัน
ไม่สุดเหรอ
ไม่คือคือผมว่ามูฟมันไม่ดีด้วยไง
เออเออใช่ใช่
ปีเนี้ย แต่ผมว่าตัวมันอะดี
ใช่ ปีนี้เจ็บด้วย ติดทีมชาติป่ะเนี่ยโปรตุเกสอะ
ไม่ติดนี่
ไม่ติดนะ
เหมือนจะเจ็บมา
ยอดนี่
แต่เอาจริงๆผมเป็นคนที่ผมอยากได้มาลิเวอร์พูลแบบเป็นแบบตัวแบบ
เท้าซ้ายฮะ
เออ แม่งเลี้ยงจี้ดีเออเออเออ
ครับผมนี่ไออ่านชื่อให้ฟังหน่อย
ลูก้ามิลิโวเจวิช
มิลิโวเยวิชนี่ครับเฮ้ยก็มียิงลูกนี้ด้วยเหรอปกติเห็นได้ยิงจุดโทษนะ
เออ อ่าเขาฟรีคิกลูกโทษ แต่จริงๆช่วงหลังมาเนี่ยเจ้าตัวไม่ค่อยได้แบบเป็น
ไม่ได้เป็นมือสังหารแล้วฮะ
ตัวจริงเท่าไหร่เออ มันตกมาเยอะ
โอ้แต่ยิงสวยลูกนี้
ดีดีดี
เสียบใต้คานเฮ้ยมาซิยาวอ่ะยังอยู่เนี่ย ไปสเปอร์ไหม
ลูกไหนวะมาเซียว
นี่ไงยังยิงซ้ายเปล่าอ๋อไม่ใช่ <laughs> งัดนี่ผมจำได้เจอนี่ไง ไอเชฟฟิลด์
สเปอร์อะ อ๋อเชฟฟิลด์ ไม่แต่ว่าคือมันเป็นคนทักษะดีนะ
ใช่
แต่อย่างที่บอกคือแม่งเหมือนจะบอกว่าศิลปินไหมก็ไม่เชิงคือมันไม่สม่ำเสมอ
แต่มัน มันศิลปินไง
ศิลปินเนี่ย
คือศิลปินแบบว่า บทจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาไม่ใช่ศิลปินแบบคันโตน่า
อ่า
คันโตน่าคันโตน่านี่คือมันเล่นบอลแบบศิลปินแบบว่า
มีความคิดสร้างสรรค์เยอะอ่า
มันมีเออจินตนาการมีอะไรอย่างนี้
เอ่อแต่อันนี้คืออารมณ์
อารมณ์อารมณ์แบบเอ้ยวันนี้กูจะวิ่งก็วิ่งไอ้นี้กูไม่วิ่งก็ไม่วิ่งอะไรเงี้ย
เอ่อ อืมอืม
ไม่รู้นะกูพูดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวหาว่าไปบูลลี่มันอีก
เทรนต์นาโน
เทนอาโนนี่
โอ้โหนี่แม่ง
สุดตีนเหมือนกัน ผมชอบนะแบ็คริมเส้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คือเขา คือมัน cross บอลดีมากนะกูบอกเลย
ใช่ความที่เราเป็นถ้าสมมติเราเป็นศูนย์หน้าแล้วมีตัวเปิดบอลแบบเนี้ยโคตรชอบเลย
คือเปิดได้เสีย
ใช่
คือถ้าไม่ได้ก็กูว่าก็มีลุ้นอ่ะ
ใช่หรืออย่างแล้วมันเป็นคนที่
เออ
พยายามหาจังหวะเปิดอ่ะนี่คือ job มันที่มันต้องทำอ่ะ
ผมนึกถึงเบคแฮมอ่ะเปิดแบบ
อ่าใช่ไม่แค่นี้อืม
แล้วแล้วลูกแบบมีน้ำหนักไม่ใช่ลูกแบบ หยอดแบบอารมณ์แบบเปิดแบบ
ย้อยๆอ่า
ลอยๆไม่ใช่อย่างนั้น
เจมิลเนอร์เงี้ยไอ้เฮียตักไปแล้วก็ให้หม่งเงี้ยแม่งอันนั้นเล่นยาก
อ่า อ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า whip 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 นี่คือแบบว่าเหมือนกับ ปั่นอัดเข้าไปแรงๆอ่ะแบบฟุบเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเออ
เร็ว เออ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  ฟาบินโญ
ยาบะ
โหลูกนี้สวย
ลูกนี้ตรงแนวเลยลูกนี้
ลูกอย่างนี้ยิงยากมากนะ
ยาก
นึกออกป่ะเพราะว่ามันมันไม่ได้ติดไซก้อยแต่มันแบบ
มันตรงเลยอ่ะ เออมันตรงเลยอ่ะ
แล้วมันเหมือนยิงเฉือนๆอ่ะ
เออ แล้วมันยิงอย่างนี้หลายลูกนะ
ใช่ใช่
มันเคยยิงใครทีนึงในฝั่งเนี้ย
แต่แต่ละคนจะมีสไตล์ยิงไม่เหมือนกันถูกป่ะเออเออ
อ่าใช่ วางเท้าดี
แต่ไอหาเนี่ยได้ทุกสไตล์เลย เควินเดอบรอยเนี่ย
ล่าสุดกับเบลเยียมก็
อันนี้นี่ก็ knuckleball นะ
นักเครื่องบอลใช่แต่เป็นสไตล์ดาวิดหลุยส์หรือฟ็อกบาร์เอ้ยดร็อกบาร์ดร็อกบาร์
เออเออเออ ไม่ไม่ได้ยิงแบบ
ไม่ไม่ได้ยิงหลังเท้า
คือคืออันนี้อันนี้อันนี้จะเปิดงี้เลยนะ
อ่าใช่นี่คือเหมือนคล้ายๆเหมือนแปรอ่ะแต่
ผมก็เห็น แต่โรนลโดเนี่ยจะอย่างนี้
อ่าจากหลังเท้านิดนึงแบบตรงนิ้วโป้งบนบนเออ
แต่ไอ้พวกเนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นเลยเท้ามันแป้
เอียงเลยแปรเออ
อารมณ์กูเลย
ใช่มึงแป้แต่มึงไม่เคยมีแบบนี้เลยมึงแป้ป้านออกไปนู่นอ่ะ
ถ้าถ้ากูยิงได้
ก็ก็ก็
บรูโน่แฟนนะ
นี่ อันนี้ counter attack มั้ยเนี่ย เออนี่มันดูอยู่
อันนี้เหมือนทีมโกสอะ
ใช่ สับมาแล้วนี่เสาเสาไกลมาแล้ว อะไรก็เปิดแม่นซะเหลือเกินซุ่ม ใครเปิดกรีนวูดปะ
แต่ลูกอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยยิงยากคือระถ้าระดับเนี้ย ผมบอกเลยแล้วตัวอย่างเงี้ยพลาดยาก
อืม
เพราะมันไม่ยากนะก็ลงมาจับจังหวะ
ใช่ตามมองบอลดีๆเลยจังหวะดีๆก็พออืม
คือบางคนเนี่ยเขาพอบอลลอยมาผมเคยถาม มีวิธียังไงในการที่จะ
อืม
ให้มันลงจุดโฟกัสพอดีนะเขาบอกเหมือนเขานับเป็นจังหวะ
อืม
เหมือนบอลลอยมาเนี่ย
หนึ่งสองสามนี่เหรอ
ตามองตาใช้ตาแล้วก็จ้องมองกันนะ
เฮ้เฮ้
อ่ะเธอกับฉันนะรักกันแล้วก็แต่เมื่อไหร่
นับเป็นจังหวะไอ้บาง มุกโคตรก่อยเลยเว้ย มันจังหวะยังไงวะ
โป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกตึกตึกโป๊ะอ่าอย่างเงี้ย
มึงก็ต้องปูว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องบอกว่า
ไม่ต้องรู้เยอะอะไรเฮียก็มันมุกกู
ไอ้เหี้ย เขานับเป็นเออดนตรี
คุณผู้ชมถ้าชอบมุกผมกดหนึ่งมาเยอะนะฮะในคอมเมนต์
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ไลฟ์ไอ้เหี้ย
อ่านี่ก็เป็นลูกยิงสดสวยประจำเดือนมิถุนายน
<laughs> ติดนิสัยไลฟ์ ครับผม
โดยปกติไม่มีเพิ่งมีสองฤดูกาล
ใช่เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะฮะครับผม
เออ ครับผมนะฮะอ่ะไงฝาก subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับ Lomball ของเรานะครับแล้วเดี๋ยวมีคลิปมาให้ดูกันทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับผม ไปแล้ว สวัสดีฮะ
Here we go again.